เอาเลยครับผมสวัสดีที่ช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับนานนะครับผมจริงๆแล้วข่าวนี้มันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกรา แล้วนะครับผมแต่ เอาจริงยุ่งๆเลยไม่ได้อัปเดตข่าวนะครับผม อัปเดตข่าว Lives of Asuna นะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผมในรายละเอียดของมันนะครับผมแต่ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการลดหลั่นของราคาลงกันลงไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ หลายๆหลายๆเจ้านะครับก็พยายามนะบีบราคากันเข้าไปนะ คือเขาคิดว่าผม <laughs> เป็นมือใหม่ในวงการ NFT หรือเปล่าวะเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความชอบของคนนะนี่ไม่ผมบอกไม่ผิดถูกนะครับผม ก็แล้วแต่คุณชอบนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมชอบมันนะแล้วผมก็อยากสะสมมันนะครับผมก็เป็นความรู้สึกมีความสุขเล็กๆนะสำหรับตัวผมนะครับผม อันนี้เขาตั้งราคาไว้อยู่นะครับผม 1.95 นะก็มีคนตั้งราคาไว้แพงๆกันอยู่นะครับผมซึ่งราคาในการตั้งราคาเนี่ยแต่ละคนก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับผม จริงแล้วถ้าตังค์ผมพอนะผมก็จะพยายามซื้อเก็บเพิ่มนะครับผมแต่ช่วงนี้แบบทำงานหลายอย่างนะฮะตังค์ไม่พอ จริงๆก็พอแหละจะโยกเงินจากหลายๆเหรียญมาก็พออยู่นะครับผมแต่ไม่ค่อยอยากจะทำในช่วงเวลานี้นะครับก็เลยแบบรอกันไปก่อน ฮะรายละเอียดของตัว Lives of Asuna นะครับผมอ่านว่า Asuna นะครับผมแต่ผม ติดภาษาอังกฤษมากเกินไปหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่เดี๋ยวนะกด follow ก่อนไม่กด follow เดี๋ยว เข้าในนี้แล้วมันในนี้ เดี๋ยวนะครับผมเข้าในนี้ก่อน รู้แต่คน follow น้อยจัง รายละเอียดนะครับผมที่เราจะมีนะคือรูปแบบที่มันเป็น swapping item นะครับผมที่เกิดขึ้นนะคือเขาจะใช้ chain Polygon นะครับผมเพื่อลดความราคาถูกลงนะแต่ไอตัว ของ Asuna เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ใน chain Ethereum เหมือนเดิมนะ คือไอเทมมันไม่ถูก burn ทิ้งไปนะครับผม ไอเทมมันแค่ย้าย chain มาอยู่ที่ตัวอื่นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น สิ่งที่เขาอยากจะทำขึ้นมานะครับผมก็คือรายละเอียดของตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีรายละเอียดสิ่งตกแต่งขึ้นมาเพิ่มเติมนะแล้วก็ราคาก็จะเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมในอนาคตนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมนะครับผมสวัสดีครับช่วงนี้ไมค์ก็ขอใช้ไมค์ตัวเว็บแคมไปก่อนนะครับผมอาจจะเสียงอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ นะฮะเดี๋ยวขอ เก็บตังค์ซื้อไมค์แป๊บนึงนะครับสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ